ท่านประธานรู้ไหมครับเวลาเราพูดกันในสภาเนี่ยเราพูดกันถึงแต่ประชาชนประชาชนประชาชนทุกเรื่องเราจะพูดถึงแต่ประชาชนงบ สามจุดเจ็ด ล้านล้านเนี่ยจริงๆประชาชนจะได้จริงๆนี่ที่ผมนั่งดูทั้งสามสิบเก้ามาตราเลยนี่ที่ถึงเขาจริงๆเนี่ยก็คืองบรายจ่ายงบกลางวงเล็บห้าคือค่าใช้จ่ายเพิ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจภายในประเทศหรือที่บางคนได้พูดไปบ้างแล้วคือดิจิตอลวอลเล็ตแต่วันนี้ผมทราบข่าวว่ารัฐบาลทั้งคณะจะแปลงมาเป็นเงินสดให้พี่น้องประชาชนคนละ หนึ่งหมื่น บาทผมไม่อยากขอบคุณรัฐบาลอย่างเดียวครับท่านประธานที่เคารพครับผมอยากขอบคุณเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งห้าร้อยคนทุกพรรคท่านให้ไปเถอะท่านอย่าไปจอแจจอแจเลยนี่มันมีงบนี่ สามจุดเจ็ด ล้านล้านนี่ถึงชาวบ้านแค่นี้แหละครับเพราะนอกนั้นที่ส่งไปหน่วยงานที่ถึงตาสีตาสายายมียายมาตรงนี้แหละท่านประธานครับเขารอคอยมานานแล้วแล้ววันนี้เขาดีใจมากพอรู้ว่าจะได้เงินสดก็ฝากรัฐบาลหลังจากเราไปของบเพิ่มเติมงบกระตุ้นเศรษฐกิจปีหกเจ็ด หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านแล้วบวกกับตรงนี้ยังขาดอีกนิดหน่อยต้องหามาแต่ก็เชื่อในความสามารถของรัฐบาลนี้ผมเชื่อนะครับเพราะผมก็เป็นผู้แทนมานานผมยังขอบคุณท่านนายกทักษิณชินวัตรเลยอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบสามไม่ผิดนะครับที่เอ่ยนามเพราะก็เป็นนายกจริงๆได้วางพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศนี้ไว้อย่างดีเลยครับท่านประธานครับผมฝากจริงๆผมอยากเห็นเพื่อนผู้แทนราษฎรทุกพรรคครับผมไม่บอกเสียด้วยซ้ำว่าเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยผมจะบอกว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่แจกให้พี่น้องเป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งห้าร้อยคนทุกพรรคการเมืองที่เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องจริงไม่ใช่พูดเป็นห่วงเป็นใยแต่ประชาชนแต่พอถึงจะเอาเงินให้เขาบ้างไม่ได้เขาไม่ได้อะไรเลยนะครับที่เรามาเถียงกันอยู่ สามจุดเจ็ด ล้านล้านเนี่ยเนี่ยที่เขาจะได้จริงๆผมจึงอยากไม่เห็นการลุกขึ้นมาสกัดและอยากเห็นการเพิ่มฉะนั้นก่อนที่จะลงไปเนี่ยผมไม่ขอตัดหรอกครับแต่จะขอเพิ่มแต่มันผิดกฎหมายแต่เพิ่มก็ไม่รู้จะเอามาจากไหนแล้วแต่เงินที่ขาดเงินที่เหลือก็ฝากรัฐบาลท่านรีบไปดำเนินการหาวิธีการผมเชื่อทีมการคลังชุดนี้ผมเชื่อโดยสนิทใจว่าทำได้ร่วมกับท่านนายกที่จะมาช่วยฉะนั้นขอฝากไว้นะครับว่าให้รีบถึงนอกจากคนเปราะบางนอกจากคนพิการบุคคลทั่วๆไปที่มาลงทะเบียนไว้สามสิบกว่าล้านถ้าท่านประธานได้ยินนะครับเงินกำลังจะไหลมากำลังจะไหลมาเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจครับท่านประธานขอบพระคุณครับ